ช่วยเนาะโอเคนะครับผมผู้ชมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับนะวันนี้ก็โอ้โหคือแบบทรงผมใหม่นะครับผมทรงผมแบบ โมฮอคนะฮะ <laughs> โอ้หนวดกูนี่โคตรยาวนะครับผู้ชมนะโอเคก็เนื่องจากสถานการณ์ที่มีธุระนะครับแล้วก็เป็นวันหยุดสงกรานต์อะไรประมาณนี้เนาะผมเนี่ยก็จะลงคลิปช้าหน่อยนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมจะมาชี้แจงให้ผู้ชมทราบกันนะครับว่าวันที่ไหนบ้างผมทำธุระวันที่ไหนบ้างผมเป็นวันหยุดอ่ะประมาณนี้นะครับผมผู้ชม อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับในช่วงวันที่สิบกับสิบเอ็ดเนี่ยเดือนนี้แหละนะครับผม เอ่อผมได้ไปทำธุระเนาะแล้วก็วันที่สิบสองกับสิบสามเนี่ยผมจะว่างนะครับดังนั้นผมมีเวลาอัดคลิปหนึ่งคลิปเนาะผู้ชมเนาะแล้วก็วันที่สิบสี่ สิบห้าแล้วก็สิบหกเนี่ยผมไม่ว่างนะครับผู้ชมดังนั้นเนี่ยผมจะไม่ได้ลงคลิป ประมาณสามวัน ก็ประมาณสองคลิปนะทุกคนรวมวันที่สิบเจ็ดด้วยก็ประมาณสองคลิปนะก็อาจจะลงช้านิดหน่อยนะครับลงอีกทีก็ประมาณวันที่สิบแปดนะทุกคนนะโอเคเนาะใกล้ถึงสงกรานต์แล้วนะครับผมขอให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเล่นน้ำสนุกสนานนะฮะแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกคนเนาะแล้วก็วันนี้เนี่ยชมคลิปให้สนุกนะครับผมถ้าไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผู้ชมนะอ่ะโอเควันนี้นะครับผม เอ่อไอตัวที่เป็นอัลฟาคาชาคลิปที่แล้วอ่ะ คือ <laughs> คือผมอะเอาไปฟาร์มเว้ยผู้ชมไปฟาร์มในเกาะคาโน่เว้ยแล้วมันตายไงเออ <laughs> แต่ว่าผมจับคืนแล้วนะผมจับคืนในสองตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ จะเป็นไอ้เผือกกับไอ้สักลายนะ <laughs> ไอ้ไอ้อันนี้ผมไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรนะครับแต่มีคนบอกว่าชื่อเอ่ออะไรอะไอ้บ้าเลือดใช่ไหม แต่สองตัวเนี้ยมันมันเป็นตัวเมียดิผู้ชมเออเนี่ยมันเป็นตัวเมียนะครับแต่ว่าไอตัวสีดำเนี่ยผมไปฟาร์มเวลให้มันตันแล้วนะทุกคนไอสองตัวนี้ผมยังไม่ได้เล่นนะครับผมอาจจะเล่น part หลังเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน part นี้ก็แบบเดี๋ยวผมให้ดูบ้านปรับปรุงใหม่นะครับก็คือเพิ่มตู้ขึ้นมานะครับผมอ่า อันนี้ก็จะเขียนบอกว่าตู้ electro ผมก็จะเก็บนี่ผู้ชม ไอเฮียมีเยอะไหมอ่ะเยอะไหมก็ดูเอา <laughs> อันนี้คือผมไปฟาร์มจริงๆนะ คือผมไปฟาร์มที่เกาะคาโน่มานะครับผมใช้ไอ้พูดตรงๆก็ใช้ไอ้บ้าเลือดนั่นแหละ <laughs> ไปไปฆ่าบอสนะครับผมแล้วผมก็ได้ เอ่อมาเยอะเลยนะครับทุกคนนี่รวมถึง Black Pearl ด้วยนะ Black Pearl นี่ได้เป็นหมื่นเลยนะครับผมอันนี้ไม่เกี่ยวนะซิลิก้าเนี่ยผมไปหาในมหาสมุทรนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บหนัง อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บเลือดอะไรประมาณนี้นะทุกคนแยกไปทีละตู้นะฮะ นี่ตู้เก็บคิตินเคราตินนะครับ อันนี้ก็ตู้แบบเก็บของอัปเกรดไดโนเสาร์นะผู้ชม นี่คือผมไปฆ่ามาหมดแล้วไง เนี่ย ไข่นะครับ ไข่ผมจะเก็บไว้ในตู้นี้ เออ อันนี้ก็ตู้ armor นะครับ เป็นพวกอาวุธชุดเกราะต่างๆ อันนี้ตู้เก็บน้ำมันนะครับ อันนี้ก็ตู้เก็บ saddle อ่ะ ไอ้พวกนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไร แต่ที่สำคัญเนี่ยผมไปเอ่อฆ่าบอสมาเยอะจริงๆนะครับ ดูนี่ Dodorex trophy คูณสิบ นี่ มีลูกแก้วนี่ Alpha Tyrannosaurus เนี่ย เนี่ยผมฆ่าบอสจริงๆนะทุกคนนะครับ นี่ผมไปฆ่าบอสจริงๆนะผู้ชม ไม่ได้เสกนะอันนี้ผมขอสาบานเลยว่าไม่ได้เสกนะ เดี๋ยวบางคนเนี่ยหาว่ากูเสกอีก เออขี้โกงนี่ว่าอะไรประมาณนี้นะคน ผมไม่ได้เสกนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างก็จะเป็นการฆ่าบอสล้วนๆเลยนะครับผม แล้วมีคนเนี่ยบอกว่าให้ผมเนี่ยจับบอสนะครับ เออผมไม่รู้ว่าจะจับบอสวันไหนดี แต่ว่าตอนเนี้ยเราขาดฆ่าแมงมุมนะครับ แล้วก็มังกร แมนติคอร์แล้วก็ลิงนะครับ สี่ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมต้องไปหาแล้วก็ฆ่ามานะครับผู้ชม แต่ว่าไอ้แมนติคอร์กับลิงเนี่ยมันน่าจะยังไม่เกิดนะทุกคนก็เอาไว้คลิปหลังละกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดเกราะนะผู้ชมที่ผมไปฆ่าบอสมาแล้วมันเรียนรู้เนาะ ไม่มีวันแตก อ่ะเดี๋ยวผมฆ่าชุดเกราะนี้ดีกว่า มันดูเท่ดีนะทุกคน อย่างละสองใช่ปะโอเคครับ ค้ามาอย่างละสองอ่า นี่ทรงผมใหม่นะครับผู้ชม อันนี้เนี่ยต้องไปเอ่อลง mod ปลดล็อกทรงผมมานะครับ ที่จริงเนี่ยทรงผมเนี้ยมันไม่ให้ใช้นะครับ ยกเว้นแต่คุณจะไปดาวน์โหลด mod unlock มานะครับผู้ชม ซึ่งอยู่ใน Steam ปกติเลย เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้นะ ถ้าผู้ชมอยากได้ก็สามารถโหลดมาได้นะครับผม แล้วก็ใช้เนาะผู้ชมเนาะ ง่ายนิดเดียว แล้วมีคนบอกว่า เอ่อ พี่ครับจับแมงป่องจับนกสามธาตุอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม อันนี้เนี่ยผมก็จะทำให้นะครับ เร็วๆนี้ละกันนะทุกคน ก็อันนี้เป็นชุดเกราะของ mod นะฮะ ครับมาอย่างละหนึ่งเนาะ โห armor แค่สามร้อยเอง <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรน้อย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ของผมก็ full อยู่นะตอนนี้ ถ้าไม่ full เดี๋ยวไปฟาร์มใหม่ได้ โอเค เปลี่ยนชุดปุ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยวพวก skin ไดโนเสาร์เนี่ยผมจะใส่ทีหลังนะ นี่ เป็นไง โอ้โห อย่างเท่ แต่ผมอยากถอดหมวกว่ะ <laughs> เออ เวลาถอดหมวกแม่งเท่กว่านะทุกคน ทรงนี้โคตรเท่นะทุกคน มีการย้อมสีผมด้วย <laughs> อันนี้คือผมย้อมเป็นสีออกทองๆเหลืองๆหน่อยนะ เออ ก็แบบเป็นสไตล์ฝรั่งหน่อย เดี๋ยววันนี้เอาตัวไฟไปเล่นดีกว่าไหม เออ ยังไม่ได้อัปเกรดเลยนะตัวนี้ ค่า stat เดิมๆนะครับผม damage อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวดู damage แปดหมื่นนะครับผม ตัวนี้ก็ออกลวดลายแบบว่า ลาวาจับจ้าบหน่อย <laughs> โอเค ไปไปไปอ่ะ warp ไป mountain ดีกว่านะทุกคน เอฟเฟกต์ โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหพี่เดี๋ยวดิ เดี๋ยวเดี๋ยว มานี่มานี่มานี่โอ้ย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 ไอ้อันอันตรายโอ้ยอ้ออ้อเฮือเฮือ โอ้โห โอ้โห โคตรอันตรายเอ้ยกูจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันแข็งจริงทุกคนมันแข็ง <laughs> มันแข็งจริงไอ้เหี้ย โอเค อุ้ยรอด โอ้โหเกือบไม่รอดนะทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ยกูเกือบไม่รอดมีอาการแบบว่าเย็นชานิดนึงเจอไฟฟ้าช็อตแบบนี้ นี่ครับหน้าตาตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ลวดลายสวยดีนะครับทุกคน อือ เก็บ stack ไปก่อนได้สอง stack ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะทุกคน อืมตัวนี้ด้วยมา ข้างหน้ามีมังกรเออกัดไปเรียบร้อย เหล็กเนี่ยเราไม่ต้องฟาร์มนะทุกคนเหล็กมันได้เยอะละนะครับ ที่บ้านนี่เต็มเลย เออ อุ้ยเดี๋ยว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 เราเจออะไรวะ เฮ้ยมังกรสายฟ้านะทุกคน เฮ้ยตัวนี้น่าสนเดี๋ยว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  เดี๋ยวตอนนี้น่าสนว่ะทุกคนแป๊บนึง เออ มา ตัวนี้ขอเก็บ stack นิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวตัวไฟมาฟาร์มสักนิด เดี๋ยวกลับไปเอาคุณชายเขียวมาจัดการนะครับมังกรสายฟ้าเรา เพราะว่าตัวนี้เรายังไม่มีนะทุกคนเออมามาแถวนี้จัดหางไปหน่อย ป้าบอื้อหือ สามร้อยหกสิบองศานะทุกคน ไปไปไป let's go let's go ไปลุยข้างล่างกันดีกว่าตรงนี้ อันนี้เสือจัดการไปก่อน ไอเสือสายฟ้าพาร์ทนู่นนะผู้ชมมันหายไปไหนไม่รู้นะ ไอตรงนี้ในกิกาเต้เคลียร์ไปก่อน มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับว่าจะมีตัวอะไร ใหม่ไม่ได้ มาบ่อยนี่ เรียบร้อยฟาดหางนี่ ตัดไป ป้าบ ป้าบ นี่เรียบร้อย มา ต่อด้วยคอยาวครับแล้วก็ต่อด้วยตัวเล็กนี่มา stack อยู่ที่หกสิบนะตอนนี้ยังไม่ไปไหน stack สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยนะทุกคน แล้วก็ damage เนี่ยคือแบบจะหนักมากๆ damage คือแบบแรงมากๆนะทุกคน เออจัดหางไป ไอ้กบผมก็ยังไม่มีเนี่ยผู้ชมเราเอามาฟาร์มซีเมนต์ได้นะทุกคนตัวนี้ แต่ตอนนี้ผมต้องการเก็บเวลไปก่อนนะฮะ ตรงนี้อะไรฮะเคลียร์ไปก่อน ห่างไหมพี่เรียบร้อยไป ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้หมุนไหม ร้อยแปดสิบองศา นี่ ค่าเราต้องเคลียร์นะทุกคน ตอนนี้ stack เป็นหนึ่งร้อยที่เรียบร้อยแล้วทุกคน โอเค damage ไม่รู้จะเท่าไหร่ตอนนี้ แต่ว่าได้เวลมาเยอะเลย ผมต้องบอกเลยว่าคาชาเนี่ยเป็นตัวที่ค่าหิวเนี่ยลดไวที่สุดนะครับทุกคน คือแบบ เวลามันเจอตัวโหดๆใช่ไหมมันแบบค่าหิว โอ้โห โคตรเปลืองนะทุกคน ดังนั้นเนี่ย เรา เราควรอัพค่าหิวด้วยนะทุกคน นี่ นี่ อย่างเช่นตัวแอลฟาอะไรเงี้ย โอ้โห ค่าหิวเนี่ยลดทีละเกือบหมื่นทุกคน <laughs> เออ ผมเอาไปตีโดโด้นะฮะ โอ้โห แม่งค่าหิวลดก่อนเลือดอีกทุกคน นี่ ตรงนี้พาราซอ พาราซอ นะฮะ ตรงนี้ไม่คอยาว กัดไป ไอ้ ไอ้คอยาวตัวเมื่อกี้บอกว่า ตอนต้นซีซั่นอะบอกว่าจะจับ ตอนนี้ยังแม่งยังไม่ได้จับเลย เออ ตัวนี้ก็ฆ่าไปด้วย ตัวอะไรไม่รู้ ตัว mod เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ อาจจะจับให้ดู part หลังนะ ตัวนี้ <laughs> เออ ตรงนี้มีปลานะครับ เยอะเลย นี่ เคลียร์ไปก่อน อ่ะ คอยาวอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ เรียบร้อยนะฮะทุกคน ได้เวลมาอีกยี่สิบสี่ เดี๋ยวอัพ damage ก่อน โอเค ประมาณนี้นะคน เดี๋ยวนี้เราจับเป็นมังกรสายฟ้านะ เพราะว่าเรายังไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะจับไปเป็นคอลเลกชัน ก่อนอื่นกลับไปเอาคุณชายเขียวกันดีกว่านะทุกคน กลับบ้านดีกว่า เออ มา กลับมาแล้วจ้า ดา damage เท่าไหร่ damage อยู่ที่ แปดแสนสี่ นะครับทุกคน ก็ไม่ได้แรงแล้วก็ไม่ได้เบานะ ก็อยู่ที่ประมาณกลางๆนะทุกคน โอเค ผมว่าโอเคละ คุณชายเขียวเนี่ยเลือดอยู่ที่ สี่ล้านอยู่เลยนะทุกคน เออ น้อยมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูเลือดไออัลฟาคาชานะ เลือดอยู่ที่ร้อยล้านนะทุกคน <laughs> ตัวนี้คือแบบโหดสุดในบ้านแล้วนะทุกคน เออ แต่ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ มันเป็นตัวเมียเนาะผู้ชม ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดี ยังไม่มีคู่ครับน้องๆ <laughs> ผมก็ด้วยนะ ผมก็ยังไม่มีคู่ ยังเป็นโสดๆอยู่นะทุกคน ซิงเกิล โอเค เดี๋ยวเราว้าไปที่เดิมนะครับ last mode location กันเลย มาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราไปจับมังกรตรงภูเขานู้นกันเลยนะครับ เออ แล้วก็มีโดโด้เล็กด้วยนี่ผู้ชม โดโด้เล็กไฟนะครับ โดโด้เล็ก เอ่อ พิษนะฮะ แล้วก็มีโดโด้เล็กสายฟ้าด้วยนะ ที่ผมเห็นประมาณสามตัวนะฮะทุกคน อันนี้คือโดโด้เล็กซี่นะ ไม่ใช่โดโด้แบบตัวใหญ่ๆนะฮะ อืม กัดทีนึงเป็นไงล่ะครับพี่ เอ้า ไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ โอ้ขึ้นมาประมาณ สองแสนสาม นะฮะ เอาอีกทีไหมฮะ นี่เรียบร้อยล่วงไป โอ้โห ไอตัวพิษเนี่ยคือแบบโกงมาก <laughs> เอ้ยมึงโกงสุดละนะ แล้วมันเอาไวเวิร์นมิลมาจากไหนวะเนี่ย กูสงสัยมากนะทุกคน ตัวนี้เป็นช็อกเด็กเพศเมียนะ กินนะครับตามปกติเลย เราก็ใส่เนื้อเข้าไปนะครับทุกคน เอาเนื้อน่องให้น้องสาวเราหน่อย พี่ชาเขียว อ๋อ ผมก็เรียก ขอเรียกน้องสาวแล้วกันนะทุกคน อ่า นี่ เพราะพี่ชาเขียวนะเป็นตัวผู้นะฮะทุกคน เลเวลอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ อ๋อ วันนี้เราก็ได้มังกรช็อกมานะทุกคน นี่ตาแดงก่ำเลยนะทุกคน โอ้โห คือแบบลวดลายนี่ บางคนก็อาจจะลายตานะฮะ เดี๋ยวรอมันตื่นสักแป๊บนึงเนาะผู้ชม เดี๋ยวมาเจอกันครับตอนมันตื่นนะทุกคน ฟึบ อ่า โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้มันก็ตื่นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน อ่า ใครอยากตั้งชื่อก็สามารถตั้งได้นะ ตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับทุกคน อ๋อ ก็เอาชื่อเข้าๆหน่อยนะ <laughs> ไม่ใช่ชื่ออะไรมาก็ไม่รู้นะ บางทีผมก็ คือแบบชื่อมันไม่เข้านะทุกคน ผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่ความเหมาะสมกันด้วย อ่ะ ผู้ชม เดี๋ยวเรามาวาร์ปให้มันกลับบ้านกันเลยนะฮะ นะฮะ วันนี้ก็ได้สมาชิกใหม่มาหนึ่งตัวนะครับ Rock Deck เอ้ย ไม่ใช่ Rock Deck มัน Shock Drake นี่หว่า เออ เป็นมังกรธาตุสายฟ้านะทุกคน ไป กลับบ้านไว้ก่อน เดี๋ยวเรากลับตามนะทุกคน นี่ ปึ๊บ โฮม โอเค ผมมีบ้านหลังเดียวอยู่เลยนะตอนนี้ ไม่รู้จะสร้างเพิ่มหรือเปล่านะทุกคน มา กลับมาแล้ว <laughs> เรามีช็อคเดรกมาอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวขอไปคราฟที่ขี่ก่อนนะทุกคน ปึ๊บ มังกรจอดนี่เลย นี่ ตอนนี้ก็มีคุณลิ้นจี่ มีชาเขียวนะครับผม ขาดอีกหนึ่งตัวก็คือมังกรน้ำแข็งนะฮะ ซึ่งผมเห็นแล้วแหละวันนั้น ผมไปเจอที่ไอเกาะหิมะนะทุกคน นี่ไง Drake Saddle นะครับผม ก็คราฟมาเลย เพราะว่าผมมีของอยู่แล้วครับน้องๆ เออ ก็คนมันโหดอะ มันไปฟาร์มมาใหม่อะ คือแบบผมฟาร์มเพื่อท่านผู้ชมเลยนะเนี่ย โอ้โห อุตส่าห์เหนื่อยมาทั้งคืน <laughs> แม่ โอเค ใส่ไปนะครับผม costume เราต้องใส่ไหมเอ่ย ผมขอเล่นแบบไม่ใส่ costume ก่อนนะทุกคน ตัวนี้เนี่ย damage ก็อาจจะไม่ได้แรงเท่าไอตัวไฟนะผมว่า แต่ว่ามันมี skill พิเศษนะครับ ก็คือสามารถให้ไอตัวที่บินอยู่อ่ะ มันร่วงได้นะฮะ น้ำหนักผมตอนนี้คือหนักมากนะทุกคน แต่ว่าไอ้ค่าพลังน้ำหนักผมอ่ะ มันเยอะนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ไอ้เหี้ยน้ำหนัก หมื่นหกพัน อะโธ่ ตัวละครนะครับเวลอยู่ที่แปดร้อยสองไอ้เฮ้ยโอ้โหโคตรเยอะนะทุกคน เอ่อเลเวลของเซิร์ฟเนี่ยผมใส่เป็น อัพได้สูงสุดห้าร้อยเลเวลนะทุกคนเนาะ เอ๊ะตอนนี้ก็มาฟาร์มเลเวลกันก่อน ตรงนี้ตัวอะไรนะครับอ่าฮะสาคูสาคูมาอยู่นี่ได้ไง <laughs> ไม่ใช่นะคนละตัว นี่ตรงนี้มีพาราเซอร์นะทุกคนนะ เดี๋ยวมีพลังอะไรบ้างเดี๋ยวดูก่อน โอเคมีพลังพ่นสายฟ้านะทุกคนแล้วก็มีครีบเหมือนเดิม ครีบพาราเซอร์ได้เปล่า น่าจะได้นะทุกคน นี่กูคีบพาราเซอร์ <laughs> ว้าวไปแล้วจ้า นี่ตายไปจ้า <laughs> เออ ไม่รู้คีบคอยาวได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอลองแป๊บนึง ชึบอ้าวตัวนี้คีบไม่ได้นะตัวใหญ่เกิน <laughs> โอเคจัดการไปก่อนโอ้โหต้น ไอพวกคอยาวเนี่ยนะครับทุกคน คือมันแหลกนะเวลามันแบบฆ่าเราได้ไอเนื้อมานะมันโคตรแหลกนะ เพศเมียแต่เขาโหดได้ครับน้องๆเออ ตรงนี้มี แอลฟานี่ นี่ บินมาหน้าดีกันบ้างนะทุกคน ผมไม่ไม่ค่อยได้มาด้านนี้เลยนะ <laughs> เออ ตั้งแต่ได้เล่นมาเนี่ยไม่ค่อยได้มาด้านนี้เลยนะทุกคน มาสำรวจด้านนี้กันบ้างดีกว่าตอนนี้มี airdrop นะ ของก็งันๆนะทุกคนผมมีหมดแล้วไอ้พวกนี้ ตอนนี้ก็แค่ฟาร์มเวลให้มังกรสมาชิกใหม่ของเรานะทุกคน เฮ้ยตรงนี้มีแอ่งน้ำด้วย อุ้ยตรงนี้เหมาะนะเนี่ยทุกคน เฮ้อตรงนี้เหมาะอยู่ เดี๋ยวผมจองไว้ก่อนนะที่นึง ไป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 คีบคอยาวมากันเลยโอ้โห ง่ายกูคีบไปปล่อยแดนหนาวเลยนะทุกคน <laughs> คีบไปปล่อยแดนหนาวอ่ะทุกคนเออ มามามาปล่อยลงน้ำได้ไหมเนี่ยโอ้โหขี้เกียจไปละแม่งไกลว่ะ นี่เอาคอยาวไปปล่อย นี่ ลงไปซะ แล้วก็อีกสักประมาณ สองสาม นาทีครับโดนฉลามแดกมาละ <laughs> ตรงนี้มีไดโนซูคัสนะครับเวลแค่สิบสองโอ้โหไม่เอา อุ้ยแล้วก็มีวานอวกาศมาเกิดไว้ทุกคน ไม่รู้แหละ ขอฟาร์มก่อนนี่ นี่จัดการไปก่อนตรงนี้มีเสือ ไม่เอาเสือยังไม่เอาไม่ ถ้าเจอแมงป่องพิษเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะจับให้นะทุกคน ก็มีคนขอมาอยู่นะว่าให้จับแมงป่องพิษนะฮะ โอ้โห ฟาร์มเนื้อนี่คือแบบ โหลดนานนะฮะมันแหลก เออ พวกคอยาวเนี่ยทุกคนอย่าไป คืออย่าไปฆ่าเลยนะ <laughs> เอ้ยอุ้ยตรงนี้มีแมวน้ำ มันคือแมวน้ำหรือสิงโตทะเลวะ ผมก็จำไม่ได้ทุกคน โอเคเดี๋ยวอัพเลือดไปก่อนตัวนี้เลือดเยอะกว่าคุณชาเขียวอีกนะเนี่ย เออเลือดเยอะมากนะทุกคนเลือดเท่าไหร่วะ สี่สิบสองล้านแล้วเหรอ โอ้เยอะมาก อ่าตรงนี้มีแมวน้ำผมคีบได้ป่ะเนี่ย โอ้ยคีบไม่ได้นะทุกคน ไอตัวนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยจับ part หลัง มาตรงนี้มีตัวแปลกนี่ มาก่อนมาก่อนมาก่อนตรงนี้ตัวอะไรเนี่ยโอ้โหตึม นะมีเยอะไปหมดเลยตรงนี้หมา จัดการไปก่อน เออมา มา โอ้โหมันสุดจริงๆนะแล้วก็ตรงนี้มีไอ้อันนี้ด้วย เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ตัวพ่นน้ำแข็งนะทุกคน <laughs> เกือบไปแล้วเมื่อกี้
Despite being one of the island's
นี่ครับได้เป็น Explorer Note มานะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะมันก็เล่าของมัน
speed and great
เดี๋ยวเราไปกันต่อ
When fully mature,
โอ้โหข้างหน้านี่คือแบบ
it reaches about half the size
คอยาวเต็มเลยนะทุกคน
of enormous Brontosaurus.
ไอ้นี่แหละที่ผมจะจับมาฟาร์มเบอร์รี่นะแต่ตอนนี้ไม่
Diplodocus is another creature whose continued survival
ต้องการแล้วทุกคนเพราะว่า Black Pearl อุ๊ยอะไรวะเนี่ยขอขอเคลียร์ทีดิ โอ้โหอะไรตึมไปหมดเลยตรงนี้ฮะ อืมเรียบร้อยไป โอ้โหแหลกแหลกแหลก <laughs> ไอ้เหี้ยท่านผู้ชมเนี่ย คือมันแหลกนะทุกคนค่ายคอยาวเนี่ย
Seems to
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
skin so much that it doesn't
ก็ได้อะไรมาตึมเลยนะทุกคน
against
ก่อนกลับเนี่ยขอเอา ไอ้ตัวนี้ไปตัวหนึ่งได้เปล่า
Due to Diplodocus' small
<laughs> เออเดี๋ยวกูขโมยกิฟฟินไปอยู่บ้านเอ้ยไม่ใช่กิฟฟิน
that
ขโมยไอ้เออ
creatures additional riders.
แพนกวินนะทุกคนมันเรียกว่านกแพนกวิน
These passengers often use ranged weapons to protect the creature
เอ้ย เดี๋ยว ผมขอ คีบไปหนึ่ง
or to attack nearby enemies while on the move.
บ้าน เอ้ยเอาตัวเล็กนี่แหละ ไอ้ยี่กูเอาตัวเล็กนี่แหละ <laughs> ไปแล้วจ้า คีบกลับบ้านหนึ่งตัวนะทุกคน ไม่ไม่ต้องอยู่กับพ่อแม่จะหนูอยู่กับพี่ดีกว่าปลอดภัยกว่า <laughs> อยู่แล้วน้องๆวันนี้คีบ เอ่อ วันนี้คีบแพนกวินกลับบ้านนะทุกคนเป็นเพนกวินเด็กเนาะ เดี๋ยวผมจับแล้วก็เลี้ยงเลยนะตัวนี้ <laughs> เอาแบบติดบ้านน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ กิฟฟินมาอยู่เขตร้อนไอ้เหี้ยมันจะไม่ตายเหรอวะ โอ้โหกูนี่ก็แบบทรมานมันซะจริงๆ เออตรงนี้มีเคครับ ตัวอย่างใหญ่อ่ะ ทุกคนดูดิ ไอ้เหี้ยหิน ตัวเกือบเท่าหินเลยนะทุกคน มีแอร์ดง airdrop ด้วยฝั่งนี้ จะเป็น airdrop กากนะทุกคนไม่เอา <laughs> airdrop สีขาวเริ่มต้น บ้านก็อยู่ประมาณฝั่งนู้นนะทุกคน เอไม่ได้ไกลอะไรมาก แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ costume เฉยๆเออ มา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  นี่ สนุกไหมครับ คุณแพนกวินน้อย นะฮะ ได้บินแบบทั่วโลกนะทุกคน อยู่กับผมเนี่ยสนุกที่สุดแล้วทุกคน เออ เดี๋ยวจะพาไปจับมังจับไดโนเสาร์ เออ คงไม่ด่าผมนะว่าผมเอาไอ้กิฟไอ้แพนกวินมาเลี้ยงเนี่ยทุกคน โอเค ตรงนี้ก็เอาไว้ฝั่งนี้นะครับทุกคน ได้มาสมาชิกตัวใหม่นะ เป็นมังกรสายฟ้า แล้วก็แพนกวิน ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ โอ้โห มองไม่เห็น มันตัวเล็กขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย ผู้ชมดูดิ ตอนนี้ เอ้า จับ เค โอ นะทุกคน แล้วคุณจะจับยังไงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวต่อยก็จะหาว่ารุนแรงอีกนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมไปหาวิธีจับก่อนนะตัวนี้ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากตั้งชื่อตัวนี้ก็สามารถตั้งให้ผมได้นะครับ เป็นแพนกวินน้อยนี่ สมาชิกตัวใหม่ในบ้านครับ โอเคนะครับทุกคน วันนี้ ก็ได้เป็นมังกรพิษมาใหม่นะทุกคนนะ ก็นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกนะครับ ในช่วงคลิปที่ผ่านมาที่ผมทำนะ บางคลิปก็อาจจะแบบ ไม่ได้ตั้งใจทำ บางคลิปก็ตั้งใจทำนะทุกคน ก็ ถ้าดูสนุกก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะทุกคน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะ เออ วันนี้ก็ มาอัดให้ท่านผู้ชมเนี่ย อีกหนึ่งคลิปนะครับ แล้วก็ถ้าอัดอีกทีเนี่ยก็จะน่า น่าจะประมาณ วันที่ สิบสอง หรือไม่ก็ สิบสาม นะทุกคน เออ นั่นแหละนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวลามัน น่าจะ พอแล้วนะครับ คลิปแม่งพอน่า น่าจะยาวแล้วแหละ เออ <laughs> ก็อัดมานานแล้วนะ ผมรู้สึกว่านานแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมตั้งชื่อให้มังกรผมเยอะๆนะ เดี๋ยวผมก็จะไป ดูนะครับว่าชื่อไหนเนี่ยเหมาะสมที่สุดนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ อ๋อ ยกกล้ามนี่เย็ดเก้ เฮ้ย เฮ้ย ตามมา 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 ตามมาไอ้ดูน้อยเฮ้ยมาเข้าบ้านมา เฮ้ย ดูมันวิ่งดิผู้ชม โอ้โห โคตรน่ารักไอ้เหี้ย